ในสมัยก่อนเมื่อยังไม่มีโรงหนังใหญ่โตและหรูหราเหมือนในปัจจุบันผู้คนในชนบทนิยมมาดูหนังที่โรงหนังเล็กๆ ภาพยนตร์ส่วนใหญ่เป็นเรื่ององค์ที่ถูกฉายมาหลายครั้งแล้ว โดยมีบรรยากาศคึกคักทุกค่ำคืน เมื่อมีการฉายหนังผู้คนจะพากันมาโรงหนัง เพื่อพบปะสังสรรค์สนทนากับเพื่อนบ้านและสัมผัสประสบการณ์การดูหนังแบบร่วมกัน ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคเหนือของไทย มีโรงหนังเก่าแก่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านโรงหนังนี้มีชื่อว่า โรงหนังเก่าสมบัติ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงแรก ๆ ที่เปิดให้บริการแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเจริญเริ่มเข้ามาทำให้ผู้คนเริ่มหันไปหาความบันเทิงรูปแบบอื่นโรงหนังนี้ก็เริ่มเสื่อมความนิยมลงจนสุดท้ายกลายเป็นโรงหนังร้าง ที่ไม่มีคนเข้าไปใช้บริการ แม้โรงหนังจะถูกทิ้งร้างแต่ตำนานเรื่องผีที่สิงสถิต อยู่ในโรงหนังกลับเริ่มแพร่สะพัดออกมาหลายคนเล่าว่าเมื่อเข้าไปในโรงหนังแห่งนี้ตอนกลางคืนมัก จะได้ยินเสียงกระซิบหรือเสียงเคาะเบาๆที่ไม่ทราบที่มาที่ไปนอกจากนี้ยังมีผู้คนที่อ้างว่าได้ยินเสียงหนังที่ฉายขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครกดฉายหรือเปิดเครื่องฉายใดๆ และเมื่อมองเข้าไปในโรงหนังจะเห็นเงาดำๆของคนหลายคนที่นั่งอยู่ในเก้าอี้เหมือนกำลังชมภาพยนตร์ วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อ เปียก อายุราว 18 ปีเขาเป็นคนซุกซนและไม่เชื่อเรื่องผีเปรต หรือวิญญาณตามที่คนแก่ๆในหมู่บ้านเล่ากันด้วยความอยากรู้ว่าเรื่องที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริงหรือไม่เขาจึงท้าเพื่อนสนิทอีกสองคนให้ไปพิสูจน์ความจริงในคืนนั้น โดยวางแผนว่าจะเข้าไปดูหนังที่โรงหนังร้างแห่งนี้กันพวกเขานัดพบกันที่หน้าโรงหนังตอนกลางคืนเมื่อถึงเวลานัดทุกคนมาพร้อมหน้าเปียกและเพื่อนๆใช้ไฟฉายส่องทางและพากันเดินเข้าไปในโรงหนัง ขณะที่พวกเขาเปิดประตูเข้าไปเสียงประตูเก่าที่เสื่อมโทรมก็ส่งเสียงเอียดอาดสร้างความวังเวงในทันทีเมื่อก้าวเข้าไปในโรงหนังบรรยากาศเย็นเยียบ และมืดมิดกลิ่นอับและฝุ่นฟุ้งขึ้นมาในอากาศพวกเขาเดินไปที่เก้าอี้หนังกลางแถวหน้าจอ และนั่งลงพลางหัวเราะเยาะกันเองว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แต่ทันทีที่พวกเขาเริ่มนั่งคุยกันถึงเรื่องหนังที่เคยฉายที่นี่ไฟในโรงหนังก็เกิดกระพริบขึ้นทำให้ทุกคนสะดุ้งและหยุดพูดทันทีเปียกพยายามใจเย็นและพูดขึ้นว่า คงเป็นไฟฟ้าลัดวงจรน่าไม่ต้องกลัวหรอก ทันใดนั้นเครื่องฉายหนังที่ถูกทิ้งร้าง ก็เริ่มทำงานเอง โดยที่ไม่มีใครไปแตะต้องภาพบนจอเริ่มฉายขึ้นเป็นหนังขาวดำเรื่องเก่า ทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเปิดขึ้นได้อย่างไรเสียงพูดในหนังดังขึ้นอย่างก้องกังวานทั่วทั้งโรงทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยความงุนงง และรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาที่กระดูกสันหลังแต่ยังคงพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เสียงในหนังเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนเกินจะทนเปียกจึงลุกขึ้นไปยังเครื่องฉายหนังเพื่อหาทางปิดแต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้ก็เห็นเงาดำใหญ่สูงใหญ่ ปรากฏอยู่หน้าจอหนังเงาดำนั้นค่อยๆ ขยายตัวขึ้น และดูเหมือนจะเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นทุกที เงาดำที่สูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาเริ่มส่งเสียงร้องครางดังแหลมคล้ายเสียงคนร้องไห้ที่น่ากลัวอย่างเหลือเชื่อจนกระทั่งภาพบนจอเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่มีใบหน้าซีดขาวดวงตาเบิกกว้างจนเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่มนุษย์ปกติ เพื่อนคนหนึ่งเริ่มกลัวจนขาสั่นพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า กลับกันเถอะเปียกนี่มันไม่ปกติแล้ว แต่เปียกยังคงยืนอยู่ไม่เชื่อว่าที่เห็นนั้น คือผีเปรตตามที่คนในหมู่บ้านเล่าไว้ มันแค่แสงสะท้อนจากอะไรบางอย่างน่าไม่ต้องกลัว เขาพยายามทำตัวเข้มแข็งแต่ในใจเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย แล้วทันใดนั้นเองเงาดำนั้นก็ปรากฏตัวชัดเจนมากขึ้น มันมีรูปร่างยาวสูงเหมือนเปรตที่เคยได้ยินจากนิทานพื้นบ้านเสียงหัวเราะเยาะของมันดังก้องไปทั่วโรงหนังแสงจากเครื่องฉายหนังสาดส่องไปที่เงาดำนั้นจนปรากฏเป็นภาพที่ชัดเจนบนจอ ภาพที่เห็นเป็นร่างผอมแห้งสูงเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป มีแขนขาที่ยาวเกินไปจนผิดธรรมชาติ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยความโกรธแค้นตาของมันจ้องมาที่พวกเขา ด้วยความเครียดแค้นผิวของมันดูเหมือนถูกเผาไม่แต่กลับไม่ละลายเสียงร้องโหยหวนของมันดังจนทำให้หัวใจพวกเขาแทบจะหยุดเต้น ทั้งสามคนกรีดร้องด้วยความกลัวและรีบวิ่งหนีออกจากโรงหนังให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่พวกเขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าโรงหนังที่ดูเล็กๆนั้นได้ขยายใหญ่ขึ้นจนทางออกอยู่ไกลออกไปมากพวกเขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดก็ถึงประตูทางออกเปียกรีบกระชากประตูเปิดออกไปข้างนอกแล้วก็หันกลับไปมองอีกครั้งภาพเปรตนั้นก็ยังคงอยู่บนจอหนังมันยืนมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เมื่อออกมาจากโรงหนังพวกเขาหายใจหอบและเหงื่อแตกพล่านเปียกเริ่มรู้สึกเสียใจกับความกล้าที่ไม่เข้าท่าและเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เขาและเพื่อนๆเจอนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นข่าวลือเรื่องผีเปรตในโรงหนังเก่าก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปในโรงหนังร้างนั้นอีกและโรงหนังเก่าสมบัติก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้จนกาลเวลาค่อยๆทำลายมันไป แต่สำหรับเปียกและเพื่อนๆทุกครั้งที่พวกเขาผ่านไปที่โรงหนังเก่าแห่งนี้พวกเขาจะไม่กล้าแม้แต่จะเหลียวมองเพราะความกลัวที่ยังคงฝังใจไม่เคยหาย หลังจากเหตุการณ์ในโรงหนังร้างเปียกและเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านในคืนนั้นด้วยสภาพใจที่ไม่ค่อยสงบทั้งสามคนต่างพยายามปลอบใจกันว่าที่เห็นเป็นเพียงภาพหลอนที่จิตใจสร้างขึ้นจากความกลัวแต่ลึกๆแล้วทุกคนรู้ดีว่ามันคือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา คืนนั้นเปียกกลับไปที่บ้านเขาคิดว่าจะนอนหลับได้เหมือนคืนอื่นๆ แต่ไม่ทันทีที่เขานอนลงบนเตียงความรู้สึกเย็นเยือกก็ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วห้องราวกับว่าอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างน่าประหลาดเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องกับเขาแม้เขาจะมองไม่เห็นแต่ก็รู้สึกถึงการปรากฏตัวของมัน เสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมห้องทำให้เปียกต้องเงี่ยหูฟังเขามั่นใจว่าไม่ได้ฝันไปมันเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่กลับฟังดูเหมือนเสียงที่เปียกเคยได้ยินในโรงหนัง ช่วยด้วยเสียงนั้นดังขึ้นเบาๆและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เปียกสะดุ้งสุดตัวและหันมองไปทางต้นเสียงเขาเห็นเงาดำๆคล้ายกับเงาที่เคยเห็นในโรงหนังร้างปรากฏขึ้นตรงมุมห้องร่างนั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้เปียกมากขึ้นเขาพยายามจะลุกขึ้นจากเตียงแต่กลับรู้สึกว่าร่างกายถูกตรึงไว้ขยับตัวไม่ได้เลยความกลัวเริ่มเกาะกุมจิตใจจนแทบจะหายใจไม่ออก เสียงกระซิบที่เคยเบาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงครวญครางที่แฝงด้วยความทุกข์ทรมานเปียกรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังบีบรัดหัวใจของเขาความกลัวในตอนนั้น ทำให้เขาคิดถึงสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผีเปรตว่ามันเป็นวิญญาณของคนที่เคยทำบาปหนักหนาสาหัสในชาติปางก่อนถูกสาปให้กลายเป็นวิญญาณที่ถูกสมานในนรกและเมื่อออกมาจากนรกก็ต้องทนทุกข์ทรมานในสภาพที่น่าเวทนา ทันใดนั้นเปียกก็จำได้ว่าที่โรงหนังร้างเขาเคยเห็นเงาของหญิงสาว ปรากฏบนจอหนังใบหน้าที่ซีดขาว และดวงตาที่แสดงความโกรธแค้น มันคือสิ่งเดียวกับที่ตามมาหลอกหลอนเขาในห้องนี้วิญญาณนั้นตามเขากลับมาจากโรงหนังเพื่อสื่อสารบางสิ่งที่ยังคงค้างคา เปียกพยายามรวบรวมสติและนึกถึงสิ่งที่เขาอาจจะทำให้วิญญาณนี้ไม่พอใจ เขาเริ่มสงสัยว่าอาจจะเป็นวิญญาณของคนที่เคยตายในโรงหนังร้างนั้นแล้วเขาและเพื่อนๆไปปลุกปั่นให้เธอไม่พอใจ ขณะที่เปียกพยายามคิดหาทางออกเสียงกระซิบกลับเงียบลงแต่เงาดำๆนั้นยังคงอยู่ที่มุมห้องมันไม่ขยับไปไหนแต่กลับจ้องมองเขาด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความโกรธและความอาฆาต เมื่อเช้าตรู่มาถึงเปียกพบว่าตัวเองยังคงนอนอยู่บนเตียงมือ และเท้าของเขาเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็งตลอดคืนเขาลุกขึ้นจากเตียงอย่างเชื่องช้าและมองไปที่มุมห้องที่ตรงนั้น ไม่มีเงาหรืออะไรแปลกๆเหลืออยู่แต่เขายังคงรู้สึกว่ามันยังคงเฝ้ามองเขาอยู่ วันต่อมาเปียกตัดสินใจไปหาเพื่อนๆของเขา และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนก่อนให้ฟังปรากฏว่าทุกคนก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันเพื่อนคนหนึ่งฝันร้ายถึงวิญญาณหญิงที่จ้องมองเขาตลอดเวลา ส่วนอีกคนหนึ่งกลับพบรอยขีดข่วนแปลกๆบนแขนของเขาตอนเช้า ทั้งที่เขาจำไม่ได้ว่าไปโดนอะไรขีดข่วนในตอนกลางคืน ทั้งสามคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และพยายามหาทางแก้ไขพวกเขาไปปรึกษาหมอผีที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านหมอผีคนนั้นฟังเรื่องราวของพวกเขาอย่างสงบ และบอกว่าที่พวกเขาพบเจอคือวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยเธอถูกขังอยู่ในโรงหนังร้างมาเป็นเวลานานและกำลังโกรธแค้นที่ถูกลบหลู่ หมอผีแนะนำให้พวกเขากลับไปที่โรงหนัง และทำพิธีเพื่อขอขมาวิญญาณนั้น การทำพิธีจะช่วยให้วิญญาณของเธอได้รับความสงบ และปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน เปียกและเพื่อนๆรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำตามที่หมอผีแนะนำคืน ต่อมาพวกเขาจึงกลับไปที่โรงหนังร้างพร้อมกับหมอผีทุกคนรู้สึกประหม่ามาก เมื่อกลับมาที่สถานที่แห่งนี้อีกครั้ง หมอผีเริ่มทำพิธีในขณะที่ทั้งสามคนยืนอยู่รอบๆพวกเขาจุดธูปและตั้งใจขอขมาวิญญาณนั้น หมอผีเริ่มท่องคาถา และโปรยน้ำมนต์ไปทั่วโรงหนังเสียงกระซิบที่เคยได้ยินในคืนนั้นกลับเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และเงาดำที่พวกเขาเคยเห็นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโรงหนัง หมอผีบอกให้พวกเขาใจเย็นและตั้งจิตขอขมาเปรตวิญญาณนั้น ในที่สุดเงาดำก็ค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบที่ค่อยๆ เงียบลงพิธีสำเร็จแล้ว หมอผียืนยันว่าตอนนี้วิญญาณได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานและจะไม่กลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีก หลังจากเหตุการณ์นี้เปียกและเพื่อนๆไม่กล้าที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอีก และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เข้าไปในสถานที่รกร้าง หรือเล่นกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อีกต่อไปโรงหนังเก่าสมบัติก็ยังคงถูกปล่อยทิ้งร้างต่อไป ไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นอีกแต่ทุกครั้งที่เปียกเดินผ่าน เขาจะรู้สึกได้ถึงการเฝ้ามองจากสิ่งที่เคยสิงสถิตอยู่ในโรงหนัง หลังจากพิธีที่โรงหนังร้างเปียกและเพื่อนๆต่างก็รู้สึกโล่งใจคิดว่าพวกเขาได้ปลดปล่อยวิญญาณที่ติดตามพวกเขาแล้ว และเชื่อว่าชีวิตจะกลับมาเป็นปกติแต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้พวกเขารู้สึกไม่แน่ใจอีกต่อไป หลายวันหลังจากพิธีเปียกเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนกลางวันแต่ในเวลากลางคืนเขายังคงฝันถึงเงามืดและเสียงกระซิบที่แผ่วเบาบางครั้งในฝันเขาเห็นโรงหนังร้างและหญิงสาวที่เขาเห็นในครั้งนั้นเธอยังคงยืนอยู่ในความมืดแววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เพื่อนๆของเปียกก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันทุกคนเริ่มฝันร้ายและรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลาขณะที่เดินทางไปทำงานหรือไปเที่ยวพวกเขามักจะเห็นเงาดำๆอยู่ที่มุมสายตาเสมอแต่เมื่อหันไปมองตรงๆก็ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น เปียกรู้สึกกลัวมากขึ้นทุกวันเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาตัดสินใจไปพบหมอผีอีกครั้งเพื่อขอคำปรึกษาหมอผีรับฟังเรื่องราวของเปียก และเพื่อนๆด้วยความเคร่งขรึมแล้วบอกว่าการปลดปล่อยวิญญาณนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นบางครั้งวิญญาณที่มีความแค้นหรือความทุกข์หนักๆอาจไม่ยอมจากไปอย่างง่ายดาย หมอผีแนะนำให้เปียกและเพื่อนๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณนั้นรวมถึงทำความสะอาดจิตใจของพวกเขาเองเพื่อช่วยส่งเสริมให้วิญญาณนั้นได้รับความสงบหมอผียังเตือนว่า หากยังคงมีความกลัวหรือความรู้สึกผิดติดตัวอยู่วิญญาณนั้นก็อาจจะยังตามหลอกหลอนพวกเขาต่อไป เปียกและเพื่อนๆจึงตัดสินใจทำบุญครั้งใหญ่ในวันพระพวกเขาไปวัดทำบุญตักบาตรและถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณหญิงสาวที่เคยพบในโรงหนังร้างหลังจากนั้นพวกเขาร่วมกันสวดมนต์และนั่งสมาธิเพื่อขอขมาและส่งเสริมให้วิญญาณนั้นได้รับความสงบ ในคืนวันนั้นเปียกหวังว่าเขาจะสามารถหลับได้โดยไม่ต้องเจอฝันร้ายอีก แต่ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้ว่ามันยังไม่จบง่ายๆเมื่อเขาล้มตัวลงนอนเขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นอากาศในห้องกลับเย็นเฉียบและหนักอึ้งราวกับถูกบีบอัด เปียกตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าห้องของเขาเต็มไปด้วยเงามืดเขามองไปที่ปลายเตียงและเห็นร่างของหญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ตรงนั้นเธอไม่พูดอะไรเพียงแต่ยืนจ้องมองเขาด้วยแววตาที่เศร้าและเต็มไปด้วยความอาฆาต เปียกรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาจะหยุดเต้นเขาพยายามขยับตัวแต่ไม่สามารถทำได้ร่างกายของเขาถูกตรึงไว้เหมือนในฝันร้ายร่างหญิงสาวนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เปียกมากขึ้นเธอยื่นมือออกมาหาเขาราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงกระซิบที่เคยได้ยินในคืนนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้งฉันต้องการความยุติธรรมเสียงนั้นก้องในหัวของเปียกราวกับเป็นเสียงจากอีกโลกหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นก้มลงใกล้ๆเขาใบหน้าเธอเปลี่ยนไปเป็นความทุกข์ทรมานและโกรธแค้นเธอพูดเสียงต่ำๆอีกครั้งฉันถูกฆ่าตายที่นั่นใครก็ได้ช่วยฉันที เมื่อสิ้นเสียงนั้นร่างหญิงสาวก็หายไปอย่างฉับพลันเหลือเพียงความเงียบงันที่น่ากลัวในห้องเปียกหอบหายใจอย่างแรงเขารู้สึกเหมือนเพิ่งตื่น จากฝันร้ายแต่เขารู้ว่ามันไม่ใช่ฝันนี่คือความจริงที่เขาต้องเผชิญ เปียกเริ่มเชื่อว่าเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่เขาคิดและวิญญาณที่ตามเขามาอาจจะต้องการความช่วยเหลือในการค้นหาความยุติธรรมเขาตัดสินใจที่จะสืบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวคนนั้นว่าเธอเป็นใครและเกิดอะไรขึ้นกับเธอที่โรงหนังร้างนั้น วันรุ่งขึ้นเปียกไปหาเพื่อนๆของเขาและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทุกคนต่างเห็นพ้องกันว่าพวกเขาควรจะสืบหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่พวกเขาพบพวกเขาเริ่มต้นจากการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของโรงหนังร้างและเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น เปียกและเพื่อนๆพบว่าโรงหนังร้างนี้เคยเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมเมื่อหลายสิบปีก่อนหญิงสาวที่พวกเขาเห็นในวิญญาณคือผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมในโรงหนังนั้นแต่คดีนั้นกลับไม่เคยถูกคลี่คลายและไม่มีใครถูกลงโทษตามกฎหมาย การค้นพบนี้ทำให้เปียกและเพื่อนๆเข้าใจว่าทำไมวิญญาณของเธอถึงไม่สามารถปลดปล่อยได้เธอต้องการความยุติธรรม ที่ไม่เคยได้รับในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขารู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยให้วิญญาณนั้นได้รับความสงบแม้จะรู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตราย เปียกและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะช่วยเหลือวิญญาณหญิงสาวนั้นในการค้นหาความจริงพวกเขาเริ่มต้นด้วยการรวบรวมข้อมูลจากคนในพื้นที่และหาวิธีที่จะทำให้คดีที่เคยถูกลืมเลือนนี้ถูกเปิดเผยอีกครั้งแต่การค้นหาความจริงในครั้งนี้อาจนำพวกเขาไปสู่ความมืดมิดที่ลึกกว่าเดิมและอันตรายที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เปียกและเพื่อนๆเริ่มต้นการสืบหาข้อมูลอย่างจริงจังพวกเขาติดต่อกับคนในชุมชน ที่เคยอาศัยอยู่ใกล้โรงหนังร้างนั้นแต่ก็ไม่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนักหลายคนปฏิเสธที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวกับมันเป็นเรื่องต้องห้ามบ้างก็บอกว่าจำไม่ได้หรือไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงหนังนี้เลย ความยากลำบากในการหาข้อมูลทำให้เปียกเริ่มรู้สึกสิ้นหวังแต่ในขณะที่พวกเขากำลังคิดว่าจะยอมแพ้เสี่ยโอเพื่อนสนิทของเปียกได้รับข้อมูลจากลุงเถียงเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆใกล้โรงหนังร้างลุงเถียงเคยทำงานเป็นพนักงานฉายหนังในโรงหนังนั้นเมื่อนานมาแล้ว เขาเป็นคนหนึ่งที่รู้ถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น เปียกและเพื่อนๆรีบไปหาลุงเถียงที่ร้านกาแฟเมื่อได้ยินข่าวลุงเถียงเป็นชายชราผมขาวที่ดูเรียบง่ายเขาเชิญพวกเขาไปนั่งคุยที่โต๊ะมุมหนึ่งของร้านซึ่งเงียบสงบไม่มีใครมาก่อกวน ฉันรู้ว่าแกอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงหนังร้างนั้นลุงเถียงเริ่มต้นด้วยเสียงเคร่งขรึมแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหนุ่มๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คนในชุมชนต่างรู้กันดีแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ลุงเถียงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนโรงหนังนั้นเคยเป็นที่นิยมในช่วงเวลาหนึ่ง และในคืนนั้นมีการฉายหนังเรื่องใหม่ ที่ดึงดูดคนจำนวนมากมายมาดูแต่คืนที่ควรจะเป็นคืนแห่งความบันเทิงกลับกลายเป็นคืนแห่งความสยองขวัญเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตายภายในโรงหนังในระหว่างที่หนังฉาย หญิงสาวคนนั้นชื่อว่าส้มเธอเป็นสาวสวยจากหมู่บ้านใกล้เคียงแต่ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก และการถูกข่มเหงส้มมาที่โรงหนังเพื่อหลบหนีจากความเป็นจริงและหาความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตแต่กลับถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมในที่มืดขณะที่หนังดำเนินไป คนที่ฆ่าเธอคือนายใหญ่แกเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่นี้ในตอนนั้น ลุงเถียงพูดต่อ ไม่มีใครกล้าแตะต้องนายใหญ่แม้แต่ตำรวจยังกลัวพวกมัน คดีนี้จึงถูกปิดอย่างเงียบๆโดยไม่มีการสืบสวนต่อ เปียกและเพื่อนๆฟังเรื่องราวด้วยความตกใจและความโกรธส้มเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่ไม่ควรต้องเจอกับชะตากรรมเช่นนั้น พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมวิญญาณของส้มถึงไม่สามารถปลดปล่อยไปได้เธอยังคงผูกพันกับความทุกข์และความคับแค้นที่เธอเผชิญในช่วงชีวิตของเธอ หลังจากลุงเถียงเล่าเรื่องราวจบเขาก็แนะนำให้เปียกและเพื่อนๆไปหาบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ในโรงหนังนั้นบางอย่างที่อาจช่วยให้พวกเขาค้นพบหลักฐานที่สามารถเปิดเผยความจริงในอดีตลุงเถียงบอกว่าส้มได้ซ่อนสิ่งสำคัญบางอย่างไว้ในโรงหนังเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับวันหนึ่งที่ความจริงจะถูกเปิดเผย เมื่อฟังถึงตรงนี้เปียกและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงหนังร้างนั้นอีกครั้งแม้ว่าจะรู้ว่ามันเต็มไปด้วยอันตรายและความน่าสะพรึงกลัวแต่พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องช่วยเหลือวิญญาณของส้ม ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดมิดเปียกและเพื่อนๆรวมตัวกันที่หน้าทางเข้าโรงหนังร้างอีกครั้งพวกเขาเตรียมใจเผชิญกับความมืด และความกลัวที่พวกเขาเคยเจอมาก่อนแม้จะรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวแต่ความตั้งใจของพวกเขายังไม่สั่นคลอน เมื่อพวกเขาเข้ามาในโรงหนังเสียงฝีเท้าที่ก้าวไปข้างหน้าดังขึ้นในความเงียบของสถานที่ร้างนั้นเปียกถือไฟฉายส่องไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังความมืดมิดในโรงหนังเหมือนกลืนกินแสงไฟทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง เปียกและเพื่อนๆเดินผ่านที่นั่งที่รกร้างแล้วเข้าไปยังส่วนที่ลุงเถียงบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่มุมหนึ่งของโรงหนังเปียกเห็นแสงไฟสะท้อนบางอย่างที่ดูเหมือนซองจดหมายเก่าๆที่ถูกซ่อนไว้ในรอยแตกของผนัง เมื่อพวกเขาดึงซองจดหมายนั้นออกมาเปียกรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปอากาศรอบๆดูเหมือนหนัก และเย็นยิ่งขึ้นราวกับมีบางสิ่งที่ไม่พอใจที่พวกเขาค้นพบสิ่งนี้เปียกค่อยๆเปิดซองจดหมายอย่างระมัดระวังและในนั้นเขาพบว่ามีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือที่ดูรีบเร่งและตื่นตระหนก จดหมายนั้นเป็นจดหมายที่ส้มเขียนก่อนที่เธอจะถูกฆ่ามันบอกเล่าเรื่องราวของเธอและการถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายในคืนนั้นรวมถึงความหวังเล็กๆที่ว่าใครสักคนจะพบจดหมายนี้และช่วยเปิดเผยความจริงในที่สุด เปียกและเพื่อนๆรู้ว่าพวกเขาพบหลักฐานที่สามารถนำมาซึ่งความยุติธรรมให้กับส้มพวกเขาตัดสินใจจะใช้จดหมายนี้ในการเปิดเผยความจริงต่อสาธารณชนและหาทางนำตัวคนที่ทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย แต่การเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่ายพวกเขาจะต้องเผชิญกับความมืดมิดทั้งภายนอกและภายในรวมถึงความอาฆาตของวิญญาณที่ไม่ยอมปลดปล่อยไปง่ายๆการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในครั้งนี้จะทดสอบความกล้าหาญและความเข้มแข็งของพวกเขาทุกคน และในขณะที่พวกเขาเตรียมตัวเผชิญหน้ากับการเปิดเผยความจริงพวกเขาไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งที่มากกว่าความอาฆาตของส้มกำลังรอพวกเขาอยู่ในความมืดมิดนี้ หลังจากค้นพบจดหมายของส้มเปียกและเพื่อนๆตระหนักดีว่าการเปิดเผยความจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ พวกเขากลับมาที่บ้านของเปียกเพื่อพูดคุยถึงแผนการที่พวกเขาจะดำเนินต่อไปเสี่ยโอเสนอให้พวกเขานำจดหมายนี้ไปหาผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ที่พวกเขาไว้ใจได้เพื่อให้เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้ว่ามันอาจเป็นการเสี่ยงอันตรายทั้งจากวิญญาณของส้มและผู้คนที่อาจไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย ในคืนนั้นความคิดมากมายวงเวียนอยู่ในหัวของเปียกเขานอนไม่หลับแม้ว่าความเหนื่อยล้าจะสะสมมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาคิดถึงส้มหญิงสาวที่โชคร้ายต้องเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมในคืนที่เธอเพียงแค่ต้องการหนีจากความทุกข์แต่ตอนนี้เธอเป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในโลกนี้ด้วยความอาฆาตที่ไม่อาจปลดปล่อยไปได้เปียกตระหนักว่าการช่วยเหลือวิญญาณของส้มนั้นอาจไม่ใช่เพียงแค่การเปิดเผยความจริงและนำคนร้ายมาลงโทษแต่เขายังต้องหาวิธีทำให้วิญญาณของเธอได้สงบสุขด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นเปียกตัดสินใจไปหาหลวงพ่อประสิทธิ์พระสงฆ์ผู้มีชื่อเสียงด้านการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณหลวงพ่อเป็นพระเถระผู้เคร่งครัดในศีลธรรมและมีวิชาความรู้ในการปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในโลกมนุษย์เขาอาจจะสามารถช่วยเหลือส้มให้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า เมื่อเปียกมาถึงวัดหลวงพ่อประสิทธิ์นั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำท่านดูเคร่งขรึม และเต็มไปด้วยสมาธิเปียกนั่งลงข้างหน้าหลวงพ่อและเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเขาเห็นวิญญาณส้มในโรงหนังร้างหลวงพ่อฟังอย่างเงียบๆและนิ่งงันเมื่อเปียกเล่าจบท่านหลวงพ่อก็ถอนหายใจเบาๆและพูดขึ้นด้วยเสียงที่เรียบเฉย โยมส้มเธอถูกทำร้ายอย่างสาหัส และยังมีความอาฆาตที่ไม่สามารถปลดปล่อยไปได้ เธอยังคงผูกพันกับความทุกข์ที่เธอเผชิญในชีวิตนี้วิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธและความอาฆาตนั้นจะเป็นวิญญาณที่ทรงพลังและอันตรายมาก การปลดปล่อยเธอนั้นจำเป็นต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมและการทำบุญที่จริงใจและลึกซึ้ง หลวงพ่อประสิทธิ์แนะนำให้เปียกและเพื่อนๆนำจดหมายของส้มไปที่วัดในคืนพระจันทร์เต็มดวงซึ่งเป็นวันที่เหมาะสมที่สุด ในการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณและในระหว่างนั้นพวกเขาควรจะช่วยกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของส้มเพื่อที่จะช่วยลดความโกรธและความอาฆาตที่เธอมีอยู่ เปียกและเพื่อนๆตกลงที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อประสิทธิ์พวกเขาตั้งใจจะทำบุญใหญ่ ให้กับส้มและในคืนพระจันทร์เต็มดวงพวกเขาจะนำจดหมายของส้มไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่วัด เวลาผ่านไปหลายวันในระหว่างที่พวกเขาเตรียมตัวสำหรับพิธีเปียกก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเขามักจะฝันเห็นส้มในสภาพที่น่าสงสารสวมชุดขาวเปรอะเปื้อนเลือดไหลจากบาดแผลตามร่างกายใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความทุกข์ทรมานในฝันส้มมักจะเรียกเปียก ให้ช่วยเธอเธอเอ่ยคำขอร้องด้วยเสียงสั่นเครือแต่เปียกกลับไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ทำให้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งและความหวาดกลัวที่ไม่อาจหายไปได้ ไม่เพียงแค่เปียกที่ฝันเห็นส้มเพื่อนๆของเขาก็เช่นกันพวกเขาต่างมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันบางคนฝันเห็นส้มยืนอยู่หน้าประตูบ้านของตนเองขณะที่บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอในเวลากลางคืนเหมือนว่าวิญญาณของส้มกำลังเรียกร้องความช่วยเหลือและพยายามสื่อสารบางอย่างกับพวกเขา คืนพระจันทร์เต็มดวงที่พวกเขารอคอยก็มาถึงเปียกและเพื่อนๆต่างเดินทางไปที่วัดพร้อมกับจดหมายของส้มที่อยู่ในมือบรรยากาศในคืนนั้นเงียบงันและเต็มไปด้วยความตึงเครียดแสงจันทร์ส่องสว่างลงมาที่วัดราวกับว่ามันเป็นสัญญาณบอกถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญ เมื่อพวกเขามาถึงวัดหลวงพ่อประสิทธิ์ได้เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับพิธีท่านนั่งอยู่ที่หน้าพระประธานและให้เปียกนำจดหมายของส้มมาวางไว้บนแท่นบูชาก่อนที่จะเริ่มต้นบทสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณ เปียกและเพื่อนๆต่างตั้งจิตอธิษฐานและสวดมนต์ไปพร้อมกับหลวงพ่อพวกเขาหวังว่าการทำบุญและการสวดมนต์นี้จะช่วยให้วิญญาณของส้มได้รับการปลดปล่อยและไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า แต่ในขณะที่บทสวดมนต์ดำเนินไปเปียกรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นอากาศในวัดเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วราวกับมีลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในห้องโถงเสียงสวดมนต์ที่เคยสงบเงียบเริ่มดังขึ้นและแตกต่างจากเดิมเปียกรู้สึกว่าพลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวเขาและในทันใดนั้นแสงเทียนที่จุดอยู่รอบแท่นบูชาก็ดับลงพร้อมกันทำให้ทุกอย่างมืดมิดไปในพริบตา เสียงร้องไห้ของส้มดังขึ้นในความมืดเสียงนั้นเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดเปียก และเพื่อนๆต่างรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาเต้นแรงขึ้นด้วยความกลัวแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องทำพิธีต่อไปเพื่อช่วยเหลือวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมานนี้ หลวงพ่อประสิทธิ์ไม่ยอมให้สิ่งใดมาหยุดการทำพิธีท่านยังคงสวดมนต์ต่อไปด้วยเสียงที่มั่นคงและเปลี่ยนไปด้วยพลังเปียก และเพื่อนๆเริ่มมีความหวังว่าพิธีนี้อาจจะได้ผลแม้ว่าเงามืดและความหวาดกลัวจะปกคลุมอยู่รอบๆก็ตาม ทันใดนั้นเปียกรู้สึกว่ามีบางสิ่ง กำลังดึงเขาไปข้างหน้าราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังจับแขนของเขาและดึงเขาไปยังแท่นบูชาเปียกพยายามต่อต้านแต่แรงนั้นมีมากเกินกว่าที่เขาจะต่อสู้ได้เขาถูกดึงไปใกล้กับจดหมายของส้มและรู้สึก ถึงความรู้สึกที่สั่นสะเทือนภายในตัวเขาเหมือนจะมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืดนั้นในขณะที่มือของเขาค่อยๆแตะที่จดหมายเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความเย็นสลับกันในมือราวกับว่ามีบางสิ่งถูกถ่ายทอดจากจดหมายนี้ไปยังตัวเขา ทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของส้มก็เงียบลงความมืดที่ครอบงำวัดเริ่มค่อยๆจางหายไปความรู้สึกของความเจ็บปวดและความเศร้าโศกในอากาศเริ่มหายไปในที่สุดหลวงพ่อประสิทธิ์ยังคงสวดมนต์ต่อไปด้วยความมั่นคงและศรัทธาขณะเดียวกันเปียกและเพื่อนๆเริ่มรู้สึกถึงความสงบ และความสง่างามที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในที่นั้น ตอนนี้วิญญาณของส้มได้ถูกปลดปล่อยแล้ว หลวงพ่อประสิทธิ์พูดด้วยเสียงที่เงียบและอ่อนโยนแต่เธออาจยังมีบางอย่างที่ยังคงยึดติดอยู่ในโลกนี้ความอาฆาตและความทุกข์ของเธอได้ถูกคลายลงแล้วแต่เราอาจยังต้องทำบุญและอุทิศส่วนกุศลเพิ่มเติมให้กับเธอ เปียกและเพื่อนๆรู้สึกโล่งใจที่พิธีได้เสร็จสิ้นลงพวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมรอบตัวอากาศในวัดกลับมาอบอุ่นและสว่างไสวการร้องไห้ที่เคยสะท้อนอยู่ในความมืดก็หยุดลงหลวงพ่อประสิทธิ์แนะนำให้พวกเขาทำบุญเพิ่มเติมให้กับวิญญาณของส้มเพื่อเสริมสร้างความดีให้เธอและช่วยให้เธอได้ไปสู่ภพภูมิที่สงบสุข เปียกและเพื่อนๆทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อพวกเขาร่วมกันทำบุญและจัดพิธีถวายสังฆทานเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของส้มทุกคนรู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่กระจายไปทั่ววัดขณะที่พวกเขาออกจากวัดในคืนนั้นพวกเขารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยหนักใจและทำให้พวกเขารู้สึกวิตกกังวลได้ถูกคลี่คลาย ในคืนถัดมาเมื่อเปียกกลับมาที่บ้านเขาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอากาศรอบๆดูสะอาดและสดชื่นไม่มีเสียงแปลกปลอม และความรู้สึกหนาวเย็นที่เคยเข้าครอบงำอีกต่อไปเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เพื่อนๆของเปียกก็มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันบางคนกล่าวว่า ในคืนหลังพิธีพวกเขาฝันเห็นส้มในสภาพที่สงบสุขและยิ้มแย้มโดยไม่มีความเจ็บปวดหรือความโกรธใดๆนี่เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าวิญญาณของส้มได้ไปสู่ที่สงบสุข ในอีกหลายเดือนถัดมาโรงหนังร้างก็ถูกถอดถอนออกไปและในที่นั้นได้มีการสร้างศูนย์ชุมชนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความร่วมมือของชุมชนชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อสร้างสถานที่ที่เป็นประโยชน์และปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่ เปียกและเพื่อนๆยังคงระลึกถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาผ่านพ้นมาพวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณของส้มและทำให้ชุมชนกลับมาเป็นสถานที่ที่มีความสงบสุขอีกครั้งแม้จะมีความทรงจำที่สะเทือนใจและความกลัวที่เคยผ่านมาแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญความเสียสละและการทำสิ่งดีเพื่อผู้อื่น และในที่สุดเปียกเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เพียงแค่การเปิดเผยความจริงหรือการทำบุญแต่ยังเป็นการให้ความรักและการดูแลซึ่งกันและกันความจริงที่ได้เปิดเผยออกมานั้นไม่เพียงแค่ช่วยยอปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานแต่ยังช่วยให้ทุกคนในชุมชนได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์และความสำคัญของการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เรื่องราวของส้มยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิตของพวกเขาและการเดินทางที่พวกเขาผ่านพ้นมานั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำสิ่งดีๆต่อไปตลอดชีวิต ในที่สุดโรงหนังร้างได้กลายเป็นความทรงจำที่ค่อยๆจางหายไปจากประวัติศาสตร์ของชุมชนแต่เรื่องราวของส้มและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจะยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องตลอดไป